สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมสวนกุหลาบของน้องพีนะครับ ดอกกุหลาบออกดอกเยอะมากๆเลยนะครับผม อันนี้นะครับผมนี่คือสีส้มๆเหลืองนี่นะครับ ชื่อว่า Charlotte of the Princess นะครับ โอ้ดูครับผม เขาบานออกดอกกันเต็มเลยนะครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้ดอกใหญ่ด้วยนะครับผม แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยด้วยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ ก็ดอกสีชมพูนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาเดินชม กันนะครับว่า สวนกุหลาบของน้องพี ช่วงนี้กำลัง ดอกบานเยอะมากๆเลยนะครับ เราจะพาเดินไปดูเรื่อยๆนะครับผม ว้าวสวยมากๆเลยนะครับ ดอกใหญ่มากเลยนะครับผม นี่นะครับสวยมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นสีชมพูนะครับผม อันนี้ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ออกดอกเยอะมากๆเลยนะครับ กลีบดอกเยอะมากเลยนะครับผมสายพันธุ์นี้นะครับ ช่วงนี้แมลงก็เยอะหน่อยนะครับผมเพราะว่า มากินน้ำหวานดอกกุหลาบนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งสีนะครับ นี่จะออกสีส้มๆอมชมพูหน่อยนะครับผม ดูครับดอกตูมก็บานกันเต็มเลยนะครับ อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า Spirit of Freedom นะครับผม กลีบของเขาข้างในนะครับ จะเยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ดอกตูมนะครับผมกำลังจะบานเหมือนกัน ส่วนอันนี้นะครับ เป็นสีม่วงนะครับชื่อว่า Rainy Blue นะครับผมเป็นกุหลาบจากอังกฤษนะครับ นี่เป็นสีแดง สีแดงก็สวยมากๆเลยนะครับ ดูกลีบชั้นของเขานะครับผม เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็สีสวย สดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ อันนี้อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่ หอมมากๆเลยนะครับผมชื่อมาโซระนะครับ มาโซระนี่จะเป็นกุหลาบจากญี่ปุ่นนะครับผม มีกลิ่นหอมละมุนมากๆเลยนะครับอันนี้ ต้นเล็กๆนะครับผม ออกดอกกันเต็มเลยนะครับ โอ้สวยมากๆเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆนี้กลิ่นหอมเลยนะครับ ดอกเขาสวยจริงนะครับแล้วก็หอมมากๆเลย นี่ครับดอกตุ่มๆเล็กๆนี่กำลัง จะบานนะครับ เราเห็นอย่างนี้นะครับดอกใหญ่นะครับผมดูฝ่ามือได้ครับ ดอกใหญ่แล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ สวยมากๆเลยโหช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะครับผม ดอกกุหลาบก็เลยบานกันเยอะมากๆเลยนะครับ ออกดอกกันเต็มเลย ต้นอื่นก็กำลังทยอยออกดอกเหมือนกันนะครับผมอันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นกุหลาบอังกฤษเหมือนกัน อันนี้จำชื่อไม่ได้นะว่าชื่ออะไรแต่ว่าดอกใหญ่เท่ากับ ดอกบัวเลยนะครับแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ ดอกเขาสวยมากเลยนะครับ กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับ สีชมพูหวานๆนะครับผม อันนี้ก็กำลังตูมอยู่นะครับสีแดง อันนี้ก็ Spirit of Freedom อีก อีกหนึ่งต้นนะครับ พวกที่โรยไปบ้างก็มีนะครับผมแต่ก็ มีดอกใหม่ขึ้นมาแทนเรื่อยๆนะครับ โอ้นี่ก็สวยมากๆเลยนะครับ ดอกใหญ่สีสวยมากๆเลย นี่นะครับก็คือแปลง ดอกกุหลาบนะครับที่สวนที่บ้านของน้องพีนะครับผม นี่นะครับต้นมาสุระนะครับโอ้ดูสิ ต้นนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ มีสิบดอกนะครับผมโอ้ดู สวยมากๆเลยนะครับ ดอกบานกันเต็มเลย นี่นะครับก็คือสวนกุหลาบบ้านน้องพีนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ก็ดอกสวยมากๆเลยนะครับผมดูกลีบเขานะครับ เยอะมากๆเลยนะครับผม วันนี้เราก็พามาชมนะครับ ดอกกุหลาบที่สวนนะครับผม ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ